บ้านเขาใหญ่ แมท ภีรนีย์ โซเชียลแห่จับตาดูสัมพันธ์รัก 4 ปี สำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์คงไทย ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความชวนสงสัยลงใน IG Story จนหลายคนคิดว่าสาวแมทนั้นมีปัญหาเรื่องความรักกับหนุ่มสงกรานต์หรือเปล่า ล่าสุดสาวแมทได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ โดยยืนยันแค่โพสต์เรื่องเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ใดๆ เพราะฝั่งเจ้าตัวยังปกติดี แต่ฝั่งของสงกรานต์ยังคงต้องขอไปถามอีกที ซึ่งสตอรี่ก่อนนี้คือเราแซวตัวเอง ประมาณว่าฉันไม่มีเวลาเลยนะ ฉันยุ่งมาก ฉันทำคนเดียวหมดเลยทุกอย่าง เพื่อนก็เลยแซวว่าก็ไม่สวยไง ก็เหนื่อยหน่อย แค่นั้นเลย แต่บังเอิญแมทลืมไปว่าช่วงเช้าหรือบ่ายไม่รู้ แมทไปลงโพสต์อันนั้น คนเลยโยงกันไป แต่คนถามมาเยอะมาก รับโทรศัพท์ไม่ไหว หูไหม้แล้ว ยังบอกผู้จัดการเลยว่าฉันตายแล้ว หางานให้ตัวเอง ส่วนที่ไปทำบุญแมทก็ทำทุกเช้าอยู่แล้ว คือแมทเป็นคนที่ไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว ทำหรือไม่ทำอะไรทุกคนจะเห็นได้เลยจากการที่โพสต์ ถามว่าเขาไม่งงหรอที่มีข่าวแบบนี้ คือยังไม่ได้คุยเพราะต่างคนต่างยุ่งมาก ถามว่ารู้ใช่ไหมไม่เกี่ยวกับเขา อันนี้ขออนุญาตยังไม่ตอบได้ไหม เพราะแมทก็ยังไม่ได้คุยกับพี่เขาจริงๆ เพราะตอนนี้แยกกันทำงานค่ะ ยังไม่ได้เจอเลย ที่ไม่ได้ลงรูปลูกก็เพราะว่าไม่มีโอกาสด้วยค่ะ อย่างที่บอกคือทำงานเยอะและยังไม่มีโอกาสไปพักผ่อนที่ไหนด้วย รักยังเหมือนเดิมไหมหรอ ก็เดี๋ยวกลับไปคุยกันก่อน ตอบไม่ได้เพราะเกรงไปแล้ว คือถ้าตอบไปแล้วมันใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่อยากฟันธง แต่แมทยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าคำตอบของแมทอาจจะทำให้หลายๆคนคาใจเรื่องความสัมพันธ์ ก็ดีเลยที่พี่ๆถาม คือหมายถึงที่แมทบอกว่าแมทยังไม่ได้คุย หมายถึงแมทยังไม่ได้ทราบว่าเขารู้สึกยังไงกับข่าวนี้กับโพสต์นี้ หรือกับข่าวที่มันใหญ่มาก แต่ถ้าถามความรู้สึกของแมทก็คือแมทยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ